มาครับผมก้อยตับแซ่บๆครับโอ้ยใส่พริกขั่วลงไปนี่ พริกขั่วหอมๆครับนี่ แล้วก็ ข้าวคั่วแบบแซ่บๆนี่ อืมผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาร้า เป็นแต่แซ่บหลาย คนครับผม โคเลโคเลโคเลกันจักหน่อยอันนี้ยังเหลือทีเด็ดนะครับผม ใส่เลือดลงไป นี่ ทีเด็ดเลยครับ เก็บแซ่บๆนะครับผม นี่ อือหือเป็นไงครับผม ใส่ต้นหอมผักชีโรยหน้า อืม ป้าพี่น้องเอ้ย ก้อยตับครับผม ขมๆเผ็ดๆดีใส่ไปแล้วนะครับผม อือหือ ก้อยตับครับผม แดงๆ แบบแซ่บๆเลยครับนี่ อื้อหือขมๆมันหวาน สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับผมมามื้อนี้เจอกันกัน อีกแล้วกับไทญ้อ อิสาน อินดี้อยากลิ้นพันจังหน่อยละพี่น้องเอ้ย เมนูวันนี้ก้อยตับนะครับผม โอ้ยก้อยตับแบบแซ่บๆเลยครับนี่ แดงๆเผ็ดๆ ข้าวคั่วหลายๆครับนี่หอมๆเลยครับนี่ นี่ก้อยใส่มะแข้งนะครับนี่ นี่ แซ่บเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่าก้อยใส่มะแข้งแล้วเพิ่นว่าบอกว่ามันแซ่บผมก็เลยลองทำดูแก้มกับถั่วกับ มะระขี้นก ผักไผ่ผักแพ้วนะครับผมมาก่อนอื่นก็ต้องเติมน้ำอมฤต นี่ มาพ่อแม่พี่น้องเลยอมฤตมาแล้ว จัดครับผม แซ่บ นี่ แดงๆเลยครับ ข้าวคั่วหลายๆนะครับผม นี่ขมๆ อืม ขมจนหูตั้งแก้ว ขม เผ็ด หวาน อืม เข้ากันดี แล้วก็ตัดความขื่นของ มะแข้ง สุดยอดครับนี่ ลองไปทำดูนะครับ อืม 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 ตัด ตัดความเลี่ยนได้ดีมากครับนี่ นี่ ลอง ลองไปใส่ดูนะครับ อือหือ ตับมันหวานเผ็ดๆขมๆนะครับ อืม หวานโคตรๆ อือหือ ไปทำตามได้นะครับเนี่ย ใส่กับก้อยตับ หวาน อื้อหือสุดยอดเผ็ด อื้อ หือ ก้อยนี่เผ็ดอีหลี แต่ตับนี่หวานมาก สุดยอดกันเลยทีเดียวครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้คู่สุคนนะครับผม ที่รับชมคลิปบ่าวไทญ้ออีสานอินดี้ แซ่บอีหลีสำหรับคลิปนี้บ่าวไทญ้ออีสานอินดี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ